สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมผมฝากกดปุ่มไลค์นะครับผมกดปุ่มกดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับผมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจพระรายการไหนสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม ไลน์ นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมตรงพิมพ์แบบนี้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อ ไลน์ มาเลยนะครับเบอร์โทรนะครับผมจะเป็น ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ตรงตามด้านบนนี้เลยนะครับผมหรือว่าท่านใดนะครับจะใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนใน ไลน์ มาก็ได้นะครับผมแต่อย่าลืมนะครับกดตรงเพิ่มเพื่อนตรงเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมเพราะว่าจะอยู่คนละส่วนกับเพิ่มเพื่อน ไลน์ นะครับ ก็สนใจหมายเลขไหนนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้ครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบว่าสนใจพระรายการไหนนะครับผมจดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับใน อี พี นี้นะครับผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขหนึ่งตรงด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมท่านใดสนใจนะครับสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ก็แล้วก็ยังครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับตรงส่วนนั้นจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถพิมพ์ในไลน์มาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการหมายเลขที่เท่าไหร่แล้วก็ใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นตะกรุดนะครับผมนะครับตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับ ตะกรุดมหานี่นะครับผม หนึ่งร้อยแปดนะครับผมเป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมสามห่วงนะครับผมเนี่ยนะครับขออนุญาตลงกล้องให้พี่ๆดูนะครับ เป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม หนึ่งร้อยแปดนะครับพี่ๆนะครับ หมายเลขหนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมดอกนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับ ให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆตะกรุดดอกนี้นะครับแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ลงกล้องให้ดูผิวกันเลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเข้ามากันได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆครับผมสำหรับตะกรุดหนึ่งร้อยแปดนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทนะครับผมรายการถัดมาครับหมายเลขสองครับวันนี้จะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมลงยานะครับ อันนี้อยู่ในเลี่ยมกันน้ำด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับผมเป็นเหรียญลงยานะครับ สำหรับหมายเลขสองรายการนี้นะครับผมจะเป็นลงยาแดงแล้วก็ลงยาน้ำเงินแล้วก็ลงยาที่จีวรนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทิมนะครับผมเหรียญเสมาแปดรอบ รายการหมายเลขที่สองใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆรายการนี้หมายเลขที่สองครับเจ็ดร้อยบาทนะครับผม สองรายการถัดจากนี้นะครับผมสองรายการก็คือหมายเลขสามแล้วก็หมายเลขสี่นะครับจะเป็นพระนะครับผมที่มีเป็นการ์ดนะครับผมประกาศนียบัตรนะครับผมได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่สามกันเลยนะครับผมวันนี้จะเป็นพระกริ่งนะครับผมนะครับพระกริ่งบัวรอบเจ้าคุณนอนะครับผมเนื้อโลหะผสมนะครับผมพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับวัดวังกระโจมนะครับผมจังหวัดนครนายกนะครับผมพระกริ่งนะครับนี่นะครับบัวรอบเจ้าคุณนอนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับพี่องค์นี้ได้รับรางวัลที่หนึ่งในการประกวดในงานประกวดเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ สำหรับพระกริ่งนะครับผมเจ้าคุณนอนะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับนี่นะครับ พระถือว่าสวยมากนะครับพี่ๆเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะนำเป็นการ์ดนะครับผมที่ผมได้มาด้วยนะครับให้พี่ๆได้รับชมนะครับผม อันนี้จะเป็นใต้ฐานนะครับผมสำหรับพระกริ่งเจ้าคุณนอนะครับผมหมายเลขที่ สามใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับองค์นี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปัน หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับขออนุญาตวางองค์พระสักครู่นะครับผมและนี่ก็จะเป็นนะครับผมเป็นการ์ดนะครับนี่นะครับ พระกริ่งบัวรอบนะครับผมเจ้าคุณนอเนื้อโลหะผสมนะครับปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับแบ่งปันราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพระที่ได้รับรางวัลเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์ขี้ตานะครับผมเนี่ยนะครับห้าชายเนื้อโลหะผสมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับผมหมายเลขสี่นี้ก็แบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับรูปหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์ขี้ตานะครับ หมายเลขที่สี่แล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆนะครับผม ใต้ฐานนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับผม นี่นะครับสังเกตตรงนี้นะครับ ราคาแบ่งปัน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำเป็นการ์ดนะครับออกมาให้พี่ได้รับชมกันนะครับผม และนี่ก็จะเป็นการ์ดนะครับผมของสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับผมเนื้อโลหะผสมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับพี่ๆหมายเลขที่สี่นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับจะเป็นหมายเลขห้านะครับผมจะเป็นพระสมเด็จถักลวดนะครับอันนี้จะเป็นเลี่ยมทับไปอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเลี่ยมกันน้ำทับไปนะครับผมเพื่อรักษาผิวพระนะครับ แต่ด้านในนะครับผมจะเป็นขดลวดนะครับผมขดขดขดแล้วก็ หุ้มพระสมเด็จไว้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ห้าครับรายการนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ถักลวดนะครับผมนี่นะครับเอาเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมที่อยู่ในถักลวดนะครับนี่นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม จะเป็นการเลี่ยมของคนสมัยก่อนนะครับ เนื้อหามวลสารพี่ๆลองดูกันได้ครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ห้าใน อี พี นี้นะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขหกนะครับอันนี้ก็จะเป็นปิดตานะครับผมหลังเต่านะครับปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตาหลังเต่า หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่หกใน อี พี นี้นะครับผม ลองดูกันได้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับ แปดร้อยบาทนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับ อักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมด้านบนนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆหมายเลขที่หกนี้นะครับผม นี่นะครับ พอดีไฟหล่นนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขหกแล้วนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขเจ็ดครับอันนี้จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับผมนี่นะครับเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับรุ่นสามรวยนะครับผมปีสองห้าสามหกนะครับผมของหลวงปู่หลิวนะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม นี่นะครับ รายการหมายเลขที่หกนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเต่าสามรวยนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับพี่ๆนี่นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อหลิวนะครับ รุ่นสามรวยนะครับผมรวยรวยรวยนะครับวัดไร่แตงทองนะครับผม ผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม องค์นี้มาพร้อมกับกล่องเดิมที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามากันได้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่ เจ็ด ใน อี พี นี้แล้วนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขแปดนะครับอันนี้น่าจะเป็น ขุนแผนนะครับผมหลวงปู่หลวงพ่อแดงนะครับผมขุนแผนนะครับหลวงพ่อแดงนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าขุนแผนยอดขุนพลหรือเปล่านะครับผมนี่นะครับ แต่เป็นขุนแผนหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ผิวพี่ๆลองดูผิวกันนะครับผมองค์นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ ดูความเก่าความเดิมของผิวนะครับ หกร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระขุนแผนนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นยอดขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมหรือว่าพระครูยานวิราชนั่นเองนะครับผม นี่นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะครับผมเป็นยันของหลวงพ่อแดงเลยนะครับ แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับพี่ๆหมายเลขเก้าครับผมหมายเลขเก้านี่จะเป็นปิดตาข้างกระหนกนะครับผมหรือว่ากระหนกข้างนั่นเองนะครับเนื้อก้นครกนะครับผม องค์นี้นะครับผมราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ แปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับข้างกระหนกหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขที่ เก้าแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์แอดตรงด้านบนนี้ได้เลยนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบนะครับอันนี้ก็จะเป็น พระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับองค์นี้นะครับผมราคาหกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทนะครับ เป็นพระผงประจำวันเกิดนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเป็นพิมพ์ใบโพแบบนี้เลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับ นี่นะครับผม พระผงประจำวันเกิดปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขสิบนะครับหกร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหมายเลขสิบเอ็ดนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่นะครับเหรียญปู่สุขนะครับผมปีพศสองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับพศสองสี่หกหกนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับ พระครูวิมลคุณากรนะครับผมหรือว่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผม รายการถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขสิบสองนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับรายการนี้นะครับผมราคานะครับห้าร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับ พ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมเป็นเหรียญปีสองห้าศูนย์สามนะครับอายุแปดสิบสองปีนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆด้านหลังนะครับดูกันนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสิบสามครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นสร้างบารมีนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลขนี้หกร้อยห้าสิบนะครับเป็นรุ่นสร้างบารมีปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ มีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆเป็นรอยจานมือเลยนะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับ นี่นะครับวัดบ้านไร่นะครับผมอำเภอด่านขุนทดนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผมเป็นรอยจานมือเลยนะครับ เป็นรุ่นสร้างบารมีปีพศสองห้าหนึ่งเก้าครับผม นี่นะครับราคาแบ่งปันนะครับผม หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขสิบสี่แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสี่นี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับ พระสมเด็จพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้ครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับผมพระสมเด็จนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผม นี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนนะครับสามารถสอบถามผมเข้ามาก่อนได้นะครับผมพี่ๆสามารถดูรูปภาพก่อนได้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้าครับจะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยนะครับผมองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับหมายเลขสิบห้านะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับน่าจะเป็นสองห้าศูนย์สี่นะครับผม หลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับ วัดโคสิตารามนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆลองดูกันได้เลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ หมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการที่สิบห้าแล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขสิบหกนะครับอันนี้จะเป็นปิดตาพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับผมแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้แปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม นี่นะครับ รายการที่สิบหกแล้วนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับ องค์ถัดมาครับผมจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะครับผมขออนุญาตขยับกล้องสักครู่นะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับผมเป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมองค์นี้สวยนะครับพี่ๆลองดูกันได้นะครับผม พ่อพรหมวัดช่องแคหมายเลขสิบเจ็ดนะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับผมรายการนี้นะครับลองดูผิวนะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับพี่ๆลองดูผิวนะครับ ดูความหยาบของผิวกันนะครับผม นี่นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่นะครับผมรายการที่สิบเจ็ดครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมองค์นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบแปดนะครับผมจะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับปิดตาพ่อแก้วเนื้อผงคลุกลักนะครับผม นี่นะครับ รายการนี้ครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม หกร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ วัดเครือวันนะครับผมเนี่ยนะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ หลังแบบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยมากนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่สิบแปดแล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบเก้าครับจะเป็น ยันดวงนะครับผมพระผงหลวงปู่หมุนนะครับนี่นะครับ พระผงดวงเศรษฐีนะครับผมมหาลาภนะครับ รายการที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆหมายเลขสิบเก้านะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมเป็นฝั่งตะกรุดด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาตรงนี้นะครับ พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับ นี่นะครับ วัด ป่าหนองลมนะครับผมอำเภอวัฒนานครนะครับ ดวงเศรษฐีมหาลาภนะครับ นี่นะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จถักลวดนะครับแต่อันนี้นะครับผมเจ้าของเดิมแกยังไม่ได้นำไปเลี่ยมทับไปอีกทีนึงนะครับผมผิวก็จะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆลองดูเนื้อหามวลสารกันได้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ลองดูความเก่าความเดิมกันได้ครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ถักลวดนะครับผมเอาเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมที่อยู่ในถักลวดนะครับ นี่นะครับสวยเดิมนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบครับผมห้าร้อยบาทนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับอันนี้จะเป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับรายการหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับผมเนี่ยนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมพร้อมกล่องนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับปิดตานะครับผมยันดวงเล็กนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ยันดวงเล็กนะครับพี่ๆหลังยันดวงเล็กนะครับ ท่านใดอยากดูชมรูปภาพรายการไหนก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์แอดตรงด้านบนเลยนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองครับอันนี้จะเป็น ผงของขวัญนะครับผมพระผงของขวัญ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมเป็นพระผงของขวัญรุ่นแรกนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมพระผงของขวัญนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับผม นี่นะครับ ราคาห้าร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมองค์นี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ สิทธานากาศสร้างถวายนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยเดิมเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ วัด ป่าถ้ำขามนะครับผม จังหวัดสกลนครนะครับพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับผม ราคาแบ่งปันครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาปู่โต๊ะหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับอันนี้จะเป็นปิดตา พิมพ์ปลดหนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเนื้อก้นครกนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม แปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับปิดตาเนื้อก้นครกนะครับหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมเนี่ยนะครับลองดูกันลองชมกันได้เลยนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ หลังยันนะนะครับผมองค์นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมแปดร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับองค์ถัดมาครับผมหมายเลขยี่สิบห้าครับอันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมมหาเสน่ห์ปูโตะนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการที่ยี่สิบห้าองค์นี้นะครับผม นี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับผมราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เป็นองค์เล็กนะครับผมองค์นี้นะครับ หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม นี่นะครับหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับ รายการถัดมาครับผมเป็นปิดตายันยุ่งนะครับผมหรือว่าปิดตามน่าจะเป็นปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้นะครับเป็นปิดตายันยุ่งหลวงปู่ทิมนะครับ รายการนี้นะครับผมราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตายันยุ่งนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับผม อยากชมรูปภาพรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบหกแล้วนะครับผมถัดมาครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมเป็นด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับพศสองห้าสองหนึ่งนะครับผม นี่นะครับสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ จะพยายามลงกล้องให้พี่ๆได้ดูกันชัดๆเลยนะครับผม อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผม เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับราคาแบ่งปันครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมหรือว่ากดติดตามนะครับสามารถนะครับผมกดได้เลยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับและสำหรับท่านใดที่ดูเราชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ก่อนเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชานะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกรายการสามารถทักมาพูดคุยนะครับผมสอบถามกันดูก่อนได้นะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ